สาวปุ้มมาแล้วจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อ
ย่านพ่อแม่งอด สวัสดีค่ะเมื่อนี้มาพบกับช่องสาวปุ้มคนขยันคือเก่าคือเดิมค่ะเพิ่มเติมก็คือแม่งอดต่อ <laughs> ทางนี้สาวปุ้มมาตักน้ำให้ยายนะคะ มานะก็สิมาตักน้ำไปใส่แองนะคะเทิงๆเสียงน้ำไปให้ยายเป็นไปให้ยายใส่ค่ะเดี๋ยวเรามาตักน้ำกันเลยค่ะ ได้แล้ว น้ำในแอ่งนี่จะเป็นน้ำฝนนะคะ เป็นน้ำฝนเก่าเพราะว่า ซาปุ้มเนี่ยสิทายแอ่งน้ำก็เลยตักน้ำในแอ่งเนี่ยมันเหลือขอดแอ่งแหละจะเอาไปให้ยายใส่ให้เบิดก่อนนะคะสิล้างแอ่งเพื่อที่จะเอาไว้ เตรียมรองรับน้ำฝนที่จะ ตกมาในฤดูฝนต่อค่ะเอาไว้กินเอาไว้ใส่ส่วนน้ำนี่เขาจะเอาหิ้วมันไปตั้งเสียงน้าค่ะไปให้ยายกันกันเลย
ไปกันเลยค่ะพี่น้องมาเว่าหลายใหญ่ห้างค่ะย่างกันหัวกันไหนชิบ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 อึบเอ้ยหอดแล้วก็เทจวกลงไปจ้า เทแล้วแล้วก็ย่างเอาทางลงไปอีกอึบเออเอาพาหลีจากทางจักหน้อยก่อนจ้าเดี๋ยวจะของตรงหัวขั้นใดหัวทิ่มลงไปจ้า <laughs> เอาย่างเข้าไปจ้าย่างไปก็ตักมาอีกคือเก่าจ้าเทียละสองคุถังเด้อพอหิวไหวค่ะ
หนึ่งสองสาม
โอ้ยสุดจะได้แต่กระคุดถังนะพี่น้องเอ้ยหัวแกแม่นตีลังกาจุ่มลงเองเอาลูดโอ้ย อึบอึบแมวดิกทางไหนแมวอึบจวกลงไปอีกถังจ้า โอ้ยได้เครื่องเองเลยแต่พี่น้องจ้าไปกันต่อจ้าเปลี่ยนจากคุดถังมาเป็นจัดล้อนจ้า บ้านฉันเป็นจัดล้อนเด้ออึบอึบอุ้ยขาแข็งเหียนโอ้ยตายตายตายหอดปะเนาะอึบอึบโอ้ยหอดอยู่
ยามลงเนี่ยมันต้องไทยใส่แบบทักษะแบบ
อะอะไรจ้าได้แล้วก็ค่อยๆลงจ้าเออแบบปิ่นทองลงหนังตุ๊บนะจ้าเดี๋ยวสิบ่สวยจ้าพี่น้องย่างลงไปจ้าโอ้ยจักว่าจักเที่ยวแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยกว่าสิเต็มจ้าตักกันสิละซุมือซุมือนี่ละจ้าพี่น้องจ้ากิจวัตรของสาวปุ้มนะจ้าหลังจากสอนพิเศษอยู่บ้านแล้วแล้วยามมื้อแลงก็สิมาให้มานะจ้ามาหาพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาตักน้ำตักทาน้ำกินน้ำใส่ไว้ให้เราจ้าเออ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 โอ๊ยตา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 ยหินกระทับตีนพี่น้องโอ้ยแต่ละมือแต่ละเว้นมาหาแนวเฮ็ดไปพี่น้องเอ้ยอ่ะทางสุดท้ายแล้วเต็มแล้วจ้า
เมื่อกี้เขาตักน้ำเอาไว้ไปให้ยายใส่ล้างถ้วยล้างจานเรียบร้อยแล้วต่อไปสาวปุ้มสิมาตักน้ำไปไว้ให้ยายไว้ตะกินนะจ้าก่อนกินเนี่ยยายแล้วก็สิต้มทุกเที่ยวเพราะว่าเรามากินน้ำร้อนไปตักน้ำไปให้ยายกินกันเลยวู้ แอ่งนี่ยายสิเอิ้นว่าแอ่งดำเลยจ้ะ เราจะใส่เราจะกินน้ำฝนแอ่งนี่ อันนี้คือแอ่งที่เขาทายทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเป็นน้ำฝนค่ะ
อึบอึบโอ้ยหนักพอได้เด้พี่น้องโอ้ยสู้เขาบ้านเฮามันแรงนี่ล่ะ โอ้ยไก่กะแต่แมนเนาะอดหัวคักแน่ค่อยๆย่างค่อยๆย่างเด้อจะตกเสียงหนาเด้อ
เสร็จแล้วจ้า จังใดสาวปุ้มก็ขอให้พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวปุ้มด้วยเด้อบ๊ายบาย
ฝากพ่อแม่พี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้สาวปุ้มคนขยันคนนี้เด้อจ้า แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย